นี่คือเรื่องราวของพระอาจารย์นก พระอริยสงฆ์ผู้ทรงอภิญญา พระอาจารย์นกในขณะที่เป็นสามเณรที่จริงแล้วท่านกลัวผีมากๆ คืนหนึ่งในป่าอันแสนเงียบ ท่านได้นั่งภาวนาอยู่ในกลดเพียงรูปเดียว จุดตะเกียงห้อยไว้ที่ซี่กลด จู่ๆก็ได้มีเสียงร้องไห้ หัวเราะลอยมาตามลม เห็นเงาดำๆหลายเงาเดินผ่านไปผ่านมา เสียงฝีเท้าที่เหยียบใบไม้แห้งกรอบ ก็ดังแกรบๆเข้ามาใกล้ๆ และเดินวนรอบกลดของท่าน ท่านก็ได้เกิดอาการกลัวอย่างสุดขีด ขาก็เริ่มสั่นจนแทบจะวิ่ง แต่ด้วยกำลังสติเพื่อจะเอาชนะความกลัว ท่านก็ได้ใช้มือสอดล็อกขาเอาไว้ ในท่านั่งสมาธิเพื่อให้ผ่านความกลัวนั้นไปได้ ด้วยกำลังสติที่ฝึกฝนมาเป็นอย่างดี ความกลัวความปรุงแต่งในภาพและเสียงก็ค่อยๆน้อยลงครับ ความกลัวนั้นน้อยลงตามลำดับ จนในที่สุดท่านสามารถประคองสติอยู่ได้ จนหายกลัว การผ่านคืนนั้นไปได้เป็นก้าวแรกของการไม่กลัวผีอีกต่อไปครับ ท่านได้ออกธุดงค์ฝึกจิตภาวนาและฝึกกรรมฐาน เมื่อมากพอสมควรก็ได้มีจิตใจที่กล้าหาญมากขึ้น มีปัญญามากขึ้น มองอะไรเห็นชัดขึ้น ฟังเสียงรอบกายก็ชัดขึ้น และความคิดก็ละเอียดขึ้นครับ ทั้งหมดนี้เกิดจากการภาวนาและฝึกวิปัสสนากรรมฐาน ในการออกธุดงค์ครั้งนี้ ท่านก็มีเพื่อนสามเณรร่วมทางด้วยหนึ่งองค์ โดยตลอดการเดินธุดงค์นั้นจะอยู่พักในแต่ละสถานที่ไม่เกินสามคืนครับ เพราะหากนานเกินไปจิตจะคุ้นเคยกับสถานที่และเกิดความเกียจคร้านในการทำสมาธิและในการปฏิบัติครับ ขณะที่เป็นสามเณรต้องให้ความสำคัญกับศีลมาก ต้องสะอาดบริบูรณ์ไม่ขาดตกบกพร่อง เพราะศีลเป็นพื้นฐานของสมาธิ สมาธิเป็นพื้นฐานของปัญญา เมื่อได้มีสมาธิจึงจะนำไปเจริญวิปัสสนาต่อไป วิปัสสนานี้ทำให้เกิดปัญญา ถ้าจิตไม่สงบจะไม่สามารถพิจารณาสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ให้แจ่มแจ้งคลายความสงสัยได้ และในการเดินจงกรมกำหนดลม หายใจเข้าออก บางครั้งก็ต้องใช้คำบริกรรม ผูกจิตเอาไว้ด้วยหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ สำรวมอินทรีย์ไม่ส่งจิตออกนอก จะไม่คุยหรือมองหน้าสตรี เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดกามราคะ จะสำรวมศีลทุกวันไม่ให้ขาด ถ้ามีข้อใดบกพร่องก็ต้องสมาทานขึ้นใหม่ และตั้งใจที่จะไม่ให้พลาดอีก ในขณะเดินธุดงค์ไปตามรุกขมูลต่างๆ การภาวนาเป็นไปด้วยความก้าวหน้า จากความเงียบสงัดของป่า การภาวนาจึงทำให้จิตสงบวิเวก แม้แต่เสียงใบไม้ร่วงกระทบพื้น ก็ยังได้ยินอย่างชัดเจน ทุกเสียงที่เกิดขึ้นทำให้จิตตื่นรู้และระลึกรู้อยู่ตลอดเวลา ทุกครั้งหลังจากภาวนาเสร็จ ท่านจะไม่ลืมที่จะแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายในภพภูมิต่างๆ ให้พ้นจากความทุกข์ ด้วยใจที่เปี่ยมด้วยกรุณา เมื่อเยาว์วัยท่านเป็นคนที่กลัวผีมาก และยึดคติว่าหากกลัวสิ่งไหนให้เข้าไปหาสิ่งนั้น ท่านจึงมักจะปักกลดในที่ที่ลือว่าผีเฮี้ยนที่ตรงไหนที่ชาวบ้านมักจะกลัว ก็จะไปปักกลดตรงนั้นครับ แม้แต่ศาลตายายขนาดใหญ่ที่ชาวบ้านได้สร้างไว้ ขนาดใหญ่พอๆกับที่คนสามารถเข้าไปพักได้ และขึ้นชื่อว่าแรงมาก ท่านก็ได้เข้าไปพำนักในศาลนั้น แล้วบอกกับปู่ว่าให้ไปอยู่ที่อื่นก่อน ท่านจะขอมาพำนักภาวนาชั่วคราว และท่านก็ไม่พบเจออะไรครับ แต่พอเช้ามาชาวบ้านที่มาพบเจอก็นึกว่าท่านเป็นผีปู่ครับ ต่างก็พากันหวาดกลัว พากันวิ่งหนี และท่านก็ได้เดินธุดงค์ต่อไปที่ป่าช้าจังหวัดอุบลราชธานี ท่านได้เร่งความเพียรอดอาหารได้ถึงเจ็ดวัน บางครั้งก็สิบห้าวัน หรืออดอาหารเดือนกว่า หรือบางครั้งอดทั้งน้ำทั้งข้าวถึงเจ็ดวัน บางครั้งเดินธุดงค์ไม่มีแหล่งน้ำ ก็ต้องฉันน้ำปัสสาวะของตน ครั้งหนึ่งท่านได้ไปปักกลดบริเวณที่มีใบส้มลมขึ้นอยู่ ท่านจึงได้เก็บเอาใบส้มลมมาฉันกับเกลือ แล้วฉันน้ำตามากๆ ผลที่เกิดขึ้นคือทำให้ท่านระบายท้องหลายครั้ง เหมือนร่างกายได้ขับน้ำเหลืองของเสียและสิ่งต่างๆออกจากร่างกายจนหมด หลังจากนั้นร่างกายท่านก็แข็งแรงขึ้น ท้องที่แข็งก็ลดความแข็งลง และขนาดท้องก็เล็กลง อาการของโรคมะเร็งก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับ จากนั้นท่านก็ได้ออกธุดงค์ต่อจนมาเจอวัดร้างแห่งหนึ่ง ติดอยู่กับลำน้ำชี ชาวบ้านร่ำลือกันว่ามีผีเปรตอยู่ ผีหลอกจนพระและชาวบ้านกลัว จนพระต้องทิ้งวัดและชาวบ้านก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปบริเวณนั้นครับ บริเวณวัดร้างมีแก่นมะขามตายพรายต้นใหญ่มาก และชาวบ้านหลายคนก็อยากได้ครับ แต่พอจะเข้าไปตัดก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น คนไปตัดก็จะเห็นเป็นน้ำท่วมตัวเองก็ต้องว่ายน้ำ แต่ในความเป็นจริงไม่มีน้ำครับ ว่ายอยู่บนดินจนเนื้อตัวถลอกไปทั้งตัว คนที่คิดจะไปเอาแก่นมะขามนั้น บางคนก็เสียชีวิต บางคนก็เป็นบ้า และบางคนก็เห็นงูใหญ่วิ่งไล่กัด จนวิ่งชนต้นไม้ตายครับ แต่ท่านก็ไม่กลัว ท่านก็ได้อยากไปเอาบ้าง เพราะอยากรู้ว่าจะเจอเหมือนที่คนอื่นเจอไหม ท่านจะเอาแก่นมะขามมาทำช้อน ท่านจึงได้เดินทางไปกับสามเณรเพื่อไปเอาแก่นมะขาม พอเดินไปถึงกลางทุ่งนาก็ปรากฏว่ามีควายตัวผู้ตัวใหญ่มาก เขายาวใหญ่ ซึ่งลักษณะแบบนี้คือพญาควายตาแดงครับ มันวิ่งเข้าหาท่านด้วยความเร็ว หวังจะฆ่าท่านเป็นแน่ สามเณรที่ไปด้วยเห็นดังนั้นก็วิ่งหนีด้วยความตกใจ และกลัวเป็นอย่างมาก พระอาจารย์นกก็ได้หลับตาลงครับ กำหนดพุทโธแผ่เมตตาและอธิษฐานจิต ว่าถ้าเราเคยมีเวรต่อกันมาแต่ชาติปางก่อน ก็ขอให้เข้ามาเอาชีวิตเลย จะชดใช้ให้ทั้งหมด แต่ถ้าเกิดไม่เคยมีเวรกรรมต่อกัน ก็ขออย่าได้ทำร้ายกันเลย แล้วท่านก็กำหนดจิต นึกถึงพุทโธอยู่แบบนั้น ท่านยอมรับชะตากรรมด้วยใจอันบริสุทธิ์ และเข้าถึงพระธรรมอย่างแท้จริงครับ และเมื่อลืมตาขึ้นมาพญาควายตัวนั้นได้วิ่งเข้ามาใกล้ถึงหน้าท่าน แล้วก็หยุด ควายตัวนั้นมองหน้าท่านสักพัก ก่อนที่จะหันหลังเดินและหายตัวไปอย่างอัศจรรย์ ท่านก็ได้เรียกเณรที่วิ่งหนีให้กลับมา ไปยังแก่นมะขาม ต้นนั้นฝังลึกลงในดินถึงครึ่งลำต้น เมื่อยืนเทียบขนาดความสูงของแก่นก็อยู่ราวระดับเอว ท่านจึงให้สามเณรที่มาด้วยลองใช้มีดสับลงไปที่แก่นไม้ แต่ทันทีที่คมมีดกระทบกับเนื้อไม้ กลับเกิดแสงไฟแลบวาบขึ้นมา และทุกครั้งที่มีดฟันลงก็ขนลุกวาบเหมือนต้องอาถรรพ์แม้จะสับแรงเท่าใด มีดก็ไม่สามารถเข้าเนื้อแก่นไม้ได้เลย ท่านจึงให้สามเณรไปตามคนมาช่วย เพราะว่าขณะที่เดินทางมาก็ได้เห็นชายผู้หนึ่งตัดไม้อยู่ เมื่อชายคนนั้นมาถึง เขาก็ไม่กล้าฟันแก่นไม้ครับ เพราะว่ากลัวอาถรรพ์กลัวตาย เลยไม่กล้าใช้ขวานฟัน ท่านจึงได้ออกปากรับรองไปครับว่าไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว เมื่อได้ยินเช่นนั้น ชายผู้นั้นจึงยอมใช้ขวานฟันแก่นไม้ พระอาจารย์นกท่านก็ได้ท่องสวดมนต์เจ็ดตำนานไปเรื่อยๆ แต่ที่แปลกคือเมื่อชายผู้นั้นใช้ขวานฟันลงไปก็จะมีไฟลุกขึ้นตรงนั้น เหมือนกับฟันโดนเหล็กครับ แม้แต่รากของแก่นมะขามก็จะมีประกายไฟออกมา เป็นภาพที่น่ากลัวยิ่งนัก ไอ้ผู้นั้นก็ฟันต่ออยู่นาน จนไม่มีประกายไฟออกมาแล้ว พอได้แก่นมะขามมาพอประมาณ จึงได้นำแก่นมะขามมาทำช้อน ส่วนที่เหลือก็ได้นำไปแกะปลัดขิกเล็กๆแจกเด็กๆครับ ปรากฏว่าเด็กที่ห้อยปลัดขิกของท่าน ถูกมีดฟันก็ไม่เข้า ถูกจอบทุบหัวก็ไม่ตาย จนเป็นที่เลื่องลือในหมู่บ้าน ในเวลานั้นท่านมีความคิดที่จะหาครูบาอาจารย์ให้ชี้แนะสั่งสอนการปฏิบัติให้ถูกทาง ซึ่งในสมัยนั้นก็มีหลวงปู่แหวนสุจินโน วัดดอยแม่ปัง จังหวัดเชียงใหม่ และหลวงปู่มหาบัว วัดบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี ที่มีชื่อเสียงมากในเรื่องวิปัสสนากรรมฐาน ทั้งสองรูปเป็นพระปฏิบัติสายธรรมยุต เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่สายพระป่า โดยตั้งใจว่าวันนี้จะนั่งสมาธิ พอได้เวลาก็จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ตั้งนะโมสามจบ และสวดบทไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ และตามด้วยบทสวดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจาวเชนะ โหตุเตชยมังคลัง นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจาวเชนะ โหตุเตชยมังคลัง พอสวดจบแล้วก็ตั้งสัจจะและอธิษฐานว่าในอดีตชาติ ถ้าข้าพเจ้าเคยมีบุพกรรม สร้างบุญร่วมกันมากับหลวงปู่แหวนสุจินโน หรือหลวงปู่มหาบัว ญาณสัมปันโน ท่านใดที่เคยเป็นอาจารย์ของข้าพเจ้าในอดีตชาติ จงปรากฏในนิมิตของข้าพเจ้าด้วยเถิด บัดนี้ข้าพเจ้าจะนั่งสมาธิ จนกว่าจะเกิดนิมิต ไม่ว่าจะใช้เวลานานเท่าใดก็ตาม จะไม่ขยับ ไม่พลิกขา ไม่ลุกขึ้นจากที่นั่ง จนบรรลุผล หากข้าพเจ้าผิดสัจจะ ไม่สามารถทำได้ตามที่ให้สัจจะไว้ ขอให้ตายภายในสามวันเจ็ดวัน แม้แต่พ่อแม่หรือวงตระกูล ก็ขอให้ไม่พบความเจริญ แต่หากถ้าข้าพเจ้าทำได้ ตามที่ตั้งสัจจะไว้ ก็ขอให้ข้าพเจ้ามีความเจริญในพระพุทธศาสนา จนตลอดสิ้นอายุขัย พร้อมทั้งวงตระกูลที่จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในทางโลก หลังจากนั้นท่านก็ได้เข้ากรรมฐาน ท่านนั่งจนเกิดเวทนา ปวดขาอย่างมาก ปวดจนถึงกระดูก รู้สึกร้อนไปหมดทั้งตัว ต่อมาก็รู้สึกขาชา เมื่อท่านทนปวดต่อ ก็เกิดความร้อนและชาสลับไปมา จะพลิกขาจะลุกก็ไม่กล้า เพราะว่ากลัวผิดสัจจะ จึงได้ท่องภาวนาพุทโธผูกจิตเอาไว้ หรือยกธาตุทั้งสี่และขันธ์ห้ามาพิจารณาในไตรลักษณ์ แต่ไม่ว่าจะภาวนาอย่างไรก็ตาม ความปวดก็ไม่สามารถบรรเทาเบาบางลงได้เลย สมาธิก็ไม่สามารถกดข่มเวทนาลงได้ ความรู้สึกเจ็บปวด ทุกขเวทนา แรงกล้าขึ้นเรื่อยๆ แม้จะใช้วิปัสสนา ท่านจึงได้พิจารณาว่าเวทนานี้เป็นทุกข์ ไม่เที่ยง ไม่มีตัวตน เวทนาเป็นอนัตตาก็ไม่ได้ผล แม้ใช้คำภาวนาว่าตายก็ยังไม่หาย จิตดิ้นรน แต่พอดูไปก็เกิดความเพลิดเพลินครับ จนลืมความเจ็บปวด หายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ หายไปเป็นปลิดทิ้ง โดยไม่รู้สึกตัว มารู้ตัวอีกที ในขณะนั้น จิตได้เห็นนิมิต เห็นเป็นหลวงปู่แหวนนั่งยิ้มลอยอยู่ครับ ทันใดนั้นจิตก็เกิดความปิติ เกิดความสุขเป็นอย่างมาก เพราะคำอธิษฐานนั้นได้เป็นจริง และเกิดนิมิตขึ้นจริงๆครับ ท่านมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าต้องไปเรียนและไปฝึกกับหลวงปู่แหวน นี่คือหนทางสว่างที่สำคัญอย่างยิ่งของการปฏิบัติ ต่อจากนั้นจิตจึงค่อยๆถอนออกมา แล้วได้เจริญภาวนายกร่างกายขึ้นพิจารณาและแผ่เมตตา พอได้ยินเสียงไก่ขันขึ้นตอนตีสี่ก็ลุกขึ้นทำกิจส่วนตัว เตรียมตัวออกบิณฑบาต พร้อมทราบเป้าหมายแห่งแสงพระธรรมว่าต้องเดินทางไปกราบหลวงปู่แหวน เพื่อที่จะฝากตัวเป็นศิษย์และเรียนธรรมฝึกกรรมฐานตามแบบครูบาอาจารย์ Moorti Siam เล่าจากใจเพื่อฝากไว้บนแผ่นดิน ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบเรื่องราวแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ